นี่คือแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์ครับยอดมวยจากเมืองมะขามหวานเพชรบูรณ์ครับและลีลาการไหว้ครูแบบอย่างนี้ครับย่างสามขุมและกระทืบนี่เป็นของเมืองสุรินทร์ครับ อันนี้คือ Poot Lorlek ครับยอดมวยจากเมืองตรัง วันนั้นอายุ 22 ปีครับมวยคนนี้พบกันเมื่อ 19 ปีที่แล้ว มวยสมัยโบราณนั้นดูท่าไหว้ครูก็ทราบครับว่านักมวยคนนั้นมาจากค่ายไหนเพราะว่านักมวยค่ายเดียวกันจะต้องไหว้ครูเหมือนกันทุกคน รีดนวมสบางเลยครับ กรรมการพันตรีวีรวัฒน์หิรัญเลขาบอกแม่ทำไมรีดนวมมาบางอย่างนี้ไหนดูหน่อยสิ ว่ามวยสมัยก่อนนี่บางทีเขารีดนวมกันซะ นะครับกรรมการบอกว่าไปเปลี่ยนนวมทำสมัย เอาละครับทำนวมสมัยอย่ารีดนวมอย่างนั้น มวยภูธรนี่บางทีรีดนวมกันอย่างนี้ครับจะได้ต่อยหนัก ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้น Poot Lorlek ครับแม่นี่คือยุคที่รุ่งโรจน์ที่สุดของเขาครับเราจะได้เห็นว่าพุฒวันรุ่งโรจน์นั้นชกยังไงถึงเป็นนักชกยอดอัจฉริยะ อายุ 22 แสนศักดิ์ 23 ตอนนั้นนี่ยังไม่ได้คิดจะเบนเข็มมาชกมวยสากลเป็นแชมเปี้ยนโลกอย่างพิสดารที่สุดนะครับ สร้างสถิติเป็นแชมเปี้ยนโลกโดยการชกมวยอาชีพเพียง 3 ครั้ง เป็นสถิติที่ยากแก่การทำลายครับไม่มีใครแล้วครับที่จะชก 3 ครั้งเป็นแชมป์โลกทันที เขี่ยไว้ แสนศักดิ์นี่เป็นมวยแขนยาวผิดปกติครับอกแบน พุฒนั้น เป็นมวยสายตาดีอาวุธแพรวๆดูครับหมุน ออกแข้งปั๊บหมุนหนักเป็นเบาทันทีครับวนตามแข้งเลยครับ แล้วนี่ไม่จำเป็นไม่ยอมให้โดนอาวุธคู่ต่อสู้นะครับ แสนศักดิ์นั้นก็เงื้อซ้ายเรียกว่าซ้ายผ่านตลอดนะครับ เงื้อมาจากเมืองมะขามหวานเพชรบูรณ์โน่นเลย ขยับขยับเข้ามา นี่เป็นยกที่หนึ่งครับยังไม่มีอะไรรุนแรง เขี่ยข้างล่างสักทีหนึ่ง มวยเงินแสนรุ่นใหญ่ๆขึ้นมาระดับไลท์เวทนี่ชกนี่มือนี่ดันกันเลยครับ มองอาวุธกันเห็นพวกนี้นี่เรียกว่าตะบะแก่กล้า ยืนกันใกล้ๆครับเห็นอาวุธกันหมด แสนศักดิ์ก็เตรียมจะจ้วงซ้ายครับ เอาละครับจะสาดแข้งแต่ว่าไม่ได้ พุฒนี่พลิ้วแม่จะถีบหน้าดูครับแม่ยิ้มแสนศักดิ์ยิ้มครับ ถีบนี่ถีบให้โกรธนะแสนศักดิ์จะถีบคืนถีบไม่ได้ พุฒนี่แม่ชกกับแสนศักดิ์นี่ชอบเอาเท้าลูบหน้าเย้ยหยันกันเหลือเกินไม่ได้ถีบเอาเจ็บถีบให้โกรธ แสนศักดิ์โดนแล้วครับ ต้องเดินให้เร็วกว่านี้ครับเดินเชื่องช้าเป็นลำไทยนี่ไม่ได้ครับพุฒแกเร็วดูครับดึงวางแข้ง ซ้ายขวานี่ออกได้เหมือนกันหมด เอาละครับจะตบขวาไม่ได้ครับ พุฒบางแข้ง บางกว่าเยอะนะครับชกกันวันนั้นน้ำหนัก142 ปอนด์ถือว่าเป็นน้ำหนักของแสนศักดิ์เขา เขี่ยโอ้โหลูกนี้เขี่ยง่ายๆแสนศักดิ์ยิ้มครับเป็นการยิ้มรักษารูปมวย เอาละครับจะเตะบ้างเห็นก็เตะเตะบ้างเอาแล้วครับเขี่ยกระโดดเขายกเข่าบังไว้อีก ดูครับดันดันเอาไว้ครับ เงื้อซ้ายไม่โดนโดนแทงเหน็บซะสองที พุฒนี่ไม่ได้กลัวแสนศักดิ์เลยครับ หมดยกที่หนึ่งยกที่สอง มวยคนอื่นเห็นแสนศักดิ์เงื้อซ้ายมานี่หนาวแล้วครับ โดนเบาก็กลายเป็นหนักทิ้งตัวเลยแต่ว่าพุฒนี่ไม่กลัวครับ ซ้ายแบบนี้ผมไม่กลัว ซ้ายช้าเหลือเกินครับถีบซะอีกทีโอ้โหลูกนี้ไม่จะพอจะเตะเขายันหน้าท้องหงายเก๋งไปเลย พุฒในสายตาเหลือเกินครับ ทำได้อย่างที่คิดด้วยครับเอาละครับสาดแข้งซ้ายทีหนึ่งแสนศักดิ์ พุฒตอนนี้ก็ฐานะทางการเงินก็ พอสบายๆครับมีอ้าวลื่น มีภรรยาเป็นครูนะครับ ครูก็รับราชการครูครับอยู่ที่เมืองตรังบ้านเกิดลูก3คนก็โตแล้วนะครับ ชาย2หญิง1เอาละครับสาดแข้งซ้าย คนโตเป็นหญิงอายุ18คนรองชาย2คนก็15กับ10ขวบ มีสวนยางแล้วก็เลี้ยงไก่ชนเป็นงานอดิเรกครับ ยอดมวยไทยจะไปเลี้ยงไก่ไข่หรือไก่เนื้อได้ยังไงครับต้องเลี้ยงไก่ชนมันถึงจะสมศักดิ์ศรี ว่างๆก็ขึ้นกรุงเทพช่วยเพื่อนเทรนมวยบ้างอะไรบ้างก็เฮฮาครับ โอ้โหจะถีบหน้าอีกแล้วครับ แสนศักดิ์ก็ชีวิตก็อย่างว่าครับไม่ค่อยดีตอนนี้ ตาสองข้างก็บอดสักข้างอีกข้างก็มองไม่ค่อยเห็นแล้ว ก็เป็นผลมาจากการชกมวยสากลครับได้รับความกระทบกระเทือนเยอะ มีชีวิตที่ค่อนข้างจะ รันแค้นหน่อยครับแสนศักดิ์น่าเสียดายนะครับ ว่าชกมวยสากลตอนเป็นแชมป์โลกก็ได้สตังค์เยอะแต่ว่าบางครั้งนักมวยก็เสียเปรียบก็ตรงที่ว่าการศึกษาน้อยการวางแผนชีวิตไม่ค่อยเก่ง เงินที่ได้มาก็หายไปหมด เขี่ยทีนึง ก็มีลูกคนนึงครับชื่อเกรียงศักดิ์มั่นศรีเกิดสมัยที่ท่านนายกเกรียงศักดิ์เป็นนายกรัฐมนตรีครับพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ก็เลยตั้งชื่อให้เป็นมงคลโอ้โหแข้งซ้าย ตั้งชื่อให้ลูกชายเป็นมงคลว่าเกรียงศักดิ์มั่นศรีแทง โตแล้วครับ เด็กชายเกรียงศักดิ์มั่นศรีทีนี้เป็นนายเกรียงศักดิ์มั่นศรีไปแล้วแทงเอาครับคนละดอกสองดอกเอาครับแปะกันไปแปะกันมาแทง พุฒก็ไม่กลัวแล้วครับถ้าหากแทงเข่าเนี่ยเอาครับดูครับคุณเหน็บมาผมเหน็บกลับคุณเหน็บมาผมเหน็บกลับอยู่อย่างนี้ครับ แสนศักดิ์พยักหน้ากับกองเชียร์บอกไม่เท่าไรเลยยอดมวยเมืองตรัง เขี่ยข้างล่างเอาครับเตะกราด จ้วงหมัด มาลูกนี้ พุฒซอยเข่าครับ มาตีแล้วก็ก้มมองปลายเท้าของแสนศักดิ์ด้วยว่าคุณยกข้างไหน ชกแบบหน้าตาสบายๆนะครับพุฒนี่ไม่ได้หวั่นเกรงซ้ายโอ้โหเตะลูกนี้กับเข้าปากนะครับ เอาแล้วครับแสนศักดิ์มีโต้ครับขอโทษ ว่าผมก็เตะเป็นเอาแล้วครับโยนครึ่งแข้งครึ่งเข่า ใน หมดยกที่สอง มวยสมัยก่อนนี้เขาไม่มีการอุ้มนักมวยเข้ามุมเหมือนสมัยปัจจุบันนะครับแม่ปัจจุบันนี้ชอบอุ้มเข้ามุมกันจริง วางแข้ง คืนแข้ง ดึงหลบ นี่ครับเตะเป็นเหมือนกันครับ แล้วดูแข้งนี้ครับเกือบไปแล้วครับ เกือบเข้าปากเลยครับ ว่าซ้ายจะเอาก้านคอแสนศักดิ์คืนเลยครับ ยกที่สาม แม่ดูแสนศักดิ์กาดมวยครับเกร็งแข็งเป็นท่อนไม้ทีเดียว เป็นมวยนี่ปีกกว้างครับ ปีกหมายว่ากล้ามเนื้อใต้รักแร้นะครับ พุฒนี่ กล้ามเนื้อนี่ไม่ได้มีมากมายครับเป็นมวย ที่รูปร่างคล้ายๆกับนักวิ่งปอดเหล็กเลยครับกล้ามเนื้อไม่เยอะแต่พลิ้วเหลือเกิน ดูแสนศักดิ์กาดมวยครับ ซ้ายเตรียมจ้วงครับโยนเข่าลอยทีหนึ่ง ฮุกขวา พุฒนี่ชกสบายๆครับ แล้วก็ ไม่เครียดไม่เกรงเลยนะครับชกกับแสนศักดิ์เนี่ย ยุคนั้นจริงๆแล้วเนี่ยใครเจอแสนศักดิ์นี่กลัวกันทุกคนนะครับ เพราะหมัดซ้ายนี่หนักเหลือเกิน เอาครับเตะกราดพุฒคืนบ้างเอาแล้วครับแสนศักดิ์ก็คืนแข้ง จ้วงซ้ายแต่ไม่เข้า หมุนวนไปเลยครับไม่เคยถอยตรงนะครับถอยวน เตะกราดเอาไว้ แสนศักดิ์เตะลมถีบโดนไหม <laughs> เอาโดนสิครับแบบนี้ ว่า กรรมการนี่เกษียณอายุราชการที่ยศพลตำรวจตรีนะครับ วางแข้งเกือบไปแล้วไหมล่ะ กาดตกนี่โดนเลยนะครับก้านคอแน่นอน โดนต่อยท้องเอาแล้วครับเตะกราดแสนศักดิ์ยิ้มครับ อารมณ์ดีเหลือเกินเตะกราดเอาไว้แสนศักดิ์ถอย มีการปั้นหมัดวางแข้งก็เตะลมไปอีก คืนแข้งเอาแล้วครับแลกกันคนละดอก เตะไม่ถึงครับพุฒกันเร็วเหลือเกินโดนไหมโดนอีกแล้วครับพยายามจะจ้วงซ้ายเหมือนกัน วางแข้งพุฒทุบทีหนึ่ง ถ้าหากว่าแลกมากันทีละทีแสนศักดิ์ชอบเลยครับถ้าเล่นจังหวะฝีมือนี่เป็นรอง วางแข้งพุฒคืนแข้ง อ้าวละครับ คือโอ้ยลูกนี้จะเตะล่างเขาเล่นก้านคอเอียงไว้เลยครับ เอาละครับแสนศักดิ์ได้แข้งเหมือนกัน ไล่กันคนละดอก ยกนี้เน้นวงนอกครับเล่นวงนอกวงในไม่มี แสนศักดิ์ก็เงื้อเงื้อเงื้อไปแล้วครับซ้ายเอาละครับโดนอีกไหมโอ้โหลูกนี้ก้นกบแทบหักเลยครับ จับโยนแล้วเตะนี่ ก้มหลบทุบอีกมาพุทธนี่บางทีนี่ โดนไหมโดนอีกแล้ว หมดยก กลับบ้านนี่ก้นช้ำเลยครับทั้งที่จะไม่โดนเตะที่ก้นเลยนะครับ พุทธนี่เหลือเกินเลยครับ นี่ครับลูกนี้จะเล่นก้านคอเกือบไปแล้วแสนศักดิ์ จะย่อเข่าเตะขาล่างเขา เล่นของสูงดูอีกทีครับลูกนี้โดนไหมครับนี่ครับ โอ้โหลูกนี้จุกเลยนะครับเตะลูกนี้นี่ ไม่เกรงกล้ามท้องให้ดีๆนี่จุกนะครับก้นกระแทกจำเบ้าเลยดูอีกแล้วครับก้มแม่ย่อตัวหลบหมัด พุทธนี่สายตาดีมาก โดนอีกดอกครับลูกนี้โดนอีกแล้วครับเหมือนเดิมครับกวาด โชคดีที่ศีรษะไม่ฟาดพื้นถึงน็อก ยกที่สี่ พุทธนี่ชกกับแสนศักดิ์นี่ทำเห็นแสนศักดิ์เป็นขนมหวานไปเลยนะครับ ชกแบบสบายใจเฉิบแน่ดูสิครับเปลี่ยนการ์ดด้วยเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวา ยั่วจริงๆแสนศักดิ์แหมเจอมวยซ้ายคราวนี้ลำบากเลยครับธรรมดาเจอแต่มวยขวายกนี้พุทธกลายเป็นมวยซ้ายไปซะแล้ว เอาละครับบวกครับเอา แม่บวกหมัด ยั่วเลยครับผมไม่กลัวคุณหรอกเขาว่าคุณหมัดหนักนักหรือ ดูครับแสนศักดิ์ ปั้นหน้าจะจ้วงแล้วครับ ดูสิครับพุทธยั่วเป็นมวยซ้ายดูก้มหลบแล้วโอ้โหลูกนี้เตะท้ายทอย เอาละครับกลับมาเป็นมวยขวาอีกแล้ว เหลือเกินครับพุทธนี่เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวามึนครับแบบนี้คู่ต่อสู้เจอนี่มา เอาละครับเกือบไปแล้วเกือบจะกวาดล่างอีกแล้ว เอาละครับ โดนแข้งอีกแสนศักดิ์เดินเร็วขึ้นครับเดินเร็วยืนกว้าง แสนศักดิ์ทำไงครับแม่เงื้อเงื้อเงื้อขยับขยับเอาไงดีครับ เอาไงดีจ้วงผิดอีกครับ ก็ก้มหลบอีก ดูครับเอาแล้วครับแสนศักดิ์ แค้นแล้วครับชักโมโหแล้ว เล่นผมไม่ได้อายหลายทีแล้วเอาเงื้อเอาแล้วครับทำจะต่อยแต่เตะครับไม่ใช่ธรรมดาครับหลอกไปเหมือนกัน ไม่ใช่ถูกหลอกอยู่ข้างเดียวเอาแล้วครับ เงื้อเงื้อเข้ามา ดูครับย่อตัวแล้วเงื้อโดนอีกเอาครับซ้ายว่าไงซ้ายวางแข้งโดนไหมเกือบล้ม แม่พุทธนี่ ยั่วจริงๆเอาครับแสนศักดิ์เกร็งไปทั้งตัวเลยครับดูครับ วัดระยะแล้วครับขวาวัดระยะจ้วงโอ้โหโดนอีกแล้ว ตอนนั้นไว้หนวดด้วยนะครับแสนศักดิ์ พุฒอุตส่าห์แสนศักดิ์ไว้หนวดแล้วยังไม่กลัวหรือยังไง เตะกราด แม่ยกนี้นี่โดนหลอกเยอะเหลือเกินครับแสนศักดิ์ดูครับเอียงไหลไปเลยนะครับเอียงไหลดูซ้ายครับขอโทษครับผมขอโจกสักทีเถอะนะ แม่แต่พุฒก็พลิ้วเหลือเกินครับโอ้โหจะเล่นการข้อเหมือนกันแสนศักดิ์ธรรมดาเสมอไหร่จ้วงผิดโดนเลยครับ เอาครับซ้ายผิดอีกโดน ซ้ายผิดอัปเปอร์คัตก็ไม่โดนโดนแทงสะดุ้งเลยครับ กรรมการแยกเนี่ยครับมวยสมัยก่อนเนี่ยเขาตีกันไม่กี่ทีเขาแยกแล้วครับ สมัยก่อนขุนเข่าจึงน้อยไม่เหมือนสมัยนี้ แหมใครๆก็เกิดก็อยากจะเป็นขุนเข่ากันทั้งสิ้นเอาครับโดนอีกแล้ว ก้นชักหนักครับลูกช้าแล้ว ยกนี้นี่พุฒทำแสนศักดิ์ให้ เสียรูปเสียเหลี่ยมเยอะเหลือเกิน เอาครับเงื้อจิ้ม เงื้อมาจากบ้านจริงๆครับดูครับดูซ้าย ซ้ายดูครับ เงื้อจะถีบหน้าอีกแล้วพุฒว่าจับเชือกแยบอีกเอาครับเป็นมวยซ้ายวางแข้งหมดยก ยกนี้ชกไปยั่วไปครับดูพุฒ แม่นี่ครับยอดมวยอัจฉริยะก้มหลบวางแข้ง ลูกนี้เตะขมำไปเลยนะครับ แสนศักดิ์ก็ยิ้มมันเคลียร์ล่อหลอกล่อหลอกดูครับโอ้ยต่อยลม ว่าสายตาพุฒได้เหลือเกินจริงๆครับ เล่นกับหมัดซ้ายของแสนศักดิ์แบบไม่กลัวเลยนะครับ คนอื่นเขากลัวแต่พุฒไม่กลัวครับล้อเล่นครับ ว่าทำกับยังคนจับงูเห่าเลยนะครับ ยกสุดท้าย เดินเข้าไปหา แสนศักดิ์ จ้วงเอาแล้วครับ เอาแล้วครับพุฒยืนแลกหมัดแล้วครับนี่ครับโอ้โห ไม่แลกหมัดเปล่าๆก็เผลอกระแทงเข่าซะอีก ผู้ชมก็หัวเราะชอบใจว่าแม่ดูครับคนก็ว่าหมัดแสนศักดิ์หนักแต่พุฒยืนแลกหมัดแล้วจะเตะตามอีกแม่เอาแล้วครับยืนบวกหมัดแล้วครับเอาหมัดแล้วครับนี่ครับพุฒ เอาหมัดแล้วครับ เป็นการท้าพิสูจน์ว่าผมว่าหมัดคุณไม่หนักนะใครว่าหมัดคุณหนักนี่ครับพุฒ ยั่วอะไรก็ยั่วได้หมดเลยครับ ผู้ชมก็หัวเราะโอ้โหดูแสนศักดิ์เกรงมาเลยครับโมโหมากไม่มีใครมาท้าทายหมัดซ้ายผมอย่างนี้มาก่อน ดูครับ โอ้โห ทำอย่างนี้ได้ยังไงว่า หมัดซ้ายเสียความขลังหมดเลยนะคุณพุฒคุณทำอย่างนี้กับผมเนี่ย เอาละครับจิ้มเอาละครับพุฒโยนแข้งโยนเข่า ก้มหลบแล้วแทงเข่าโอ้โห โดนขยมอีกครับ ว่า สะบัดศีรษะเลยครับแสนศักดิ์ เวียนศีรษะครับ แหมอกตั้งมาเลยครับ ดูครับง้างมาเลยครับ จ้วงเอาครับโอ้โหเตะ เลยก้านคอครับ เงื้อซ้ายเงื้อซ้ายเงื้อซ้ายแม่ลื่นซะอีกดูสิครับแม่พอถึงที่หมายลื่นซะอีก แฟนๆนั่งดูแล้วอมยิ้ม มีคนดังในยุคนั้นเยอะนะครับเสทองเติมเสอุทัย คุณวินิต บุญยวิวัฒน์ โอ้โหดูครับ แสนศักดิ์ก็ยิ้มกับกองเชียร์ครับท่าทางก็ยิ้มแบบปลงๆครับ จ้วงมาไม่เข้า จ้วงไม่โดนอีกดูครับ ดูพุทธเตะซ้ายเตะขวาเอียงไปหมดครับเตะระยะประชิดด้วยนะครับ ดูเขาจะโยนเข่าเข้าหมุน ดูครับเอาแล้วครับได้สักแข้งหนึ่ง พุทธนี่ผ่อนหนักเป็นเบาเก่งจริงๆครับหมุนวนไปตามหมัดนะครับ จ้วงท้องวางโอ้ยลูกนี้เต็มหน้าอกหน้าใจ เตะสวยจริงๆดูครับล่อหลอกหมดยกเรียบร้อยครับ แสนศักดิ์ลงเลยครับพุทธเดินชู คุณต้อยติ่งเกียรติวายุภักษ์ก็ไปรูปหลังรูปไหล่แสนศักดิ์ก็เรียบร้อยครับไม่มีปัญหา no problem ขาดลอยครับ แล้วก็กอดกันขอโทษขอโพยกัน มาดูภาพช้าครับ วางแข้งหลบได้ครับปลายหมัด บวกหมัด ดูครับพุทธ เล่นบวกหมัดครับโอ้โหแทงเข่าด้วยครับ ยกขาทีเดียวแต่แทงสองที โดนเกือบไปแล้วแสนศักดิ์ ยืนนี่ครับบวกหมัดเลยครับแม่ใครว่าหมัดแสนศักดิ์หนักผมว่าไม่หนักครับดูสิครับผมแลกแบบสากลไปเลยครับไม่เห็นกลัวตรงไหนพูดทำอย่างนั้นครับ เรียกว่าเป็นการเย้ยหยันพลังกำปั้นของแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์ กองเชียร์ข้างล่างก็ตื่นเต้นกันเหลือเกินเห็นมวยแลกหมัด นี่ครับตอนเข้ามุม พุทธก้มหลบหมัดแล้ววางแข้งก้มหลบหมัดแล้ววางแข้งเผลอๆก็แทงเข่าสลับดูครับ เตะแผ่นหลัง โยนเข่า ไม่ได้กลัวเลยครับ ดูครับก้มหลบแล้วเตะแล้วแทงดูครับขย่มไปเลย ตุยทองระวางแข้งดอกนี้ครับเต็มหน้าอกหน้าใจ